สวัสดีครับพี่แม็กวินเทจนะครับผม ก็วันนี้มาเช็ค เกวัดระดับน้ำหน่อยนะครับผม ใช่ไหมช่างตัวนี้เกวัดระดับน้ำนะ
ครับผม
คือเราสงสัยว่าเกมันจะเสีย พอเราเปลี่ยนไปแล้วมันก็ไม่ได้เสียนะ
ไม่เสียง
มันก็ได้อยู่
ก็แต่ว่า
โอเคไม่เป็นไรครับตัวนี้ก็สแปร์ไว้ใช้เก็บนะตัวนี้ก็ลองเปลี่ยนไปเพราะว่ามันใช้งานมานานแล้ว นี่ครับผม
เราก็ต้องไล่น้ำก็ได้ไล่น้ำอยู่น้ำรั่วรั่วตรงไหน
ครับ น้ำนี่เกือบเต็มแล้วเปล่าไอ้โบเนี่ย ยังนะตัวนี้มันขึ้นมามันต้องส่อง ขึ้นมายี่สิบคิวนะ
สามสิบเลย
สามสิบนะตัวนี้ แท้งตัวนี้กี่เมตรนะครับผม สามสิบเมตรได้พี่โบ
ไม่น่าถึง
ไม่น่าถึงนะยี่สิบเมตรนี่ไม่น่าจะหนีนะแท้งตัวนี้ นะฮะ โอ้สูงเลยนะครับผม ก็มีอย่างเดียวเราต้องต้องไล่น้ำนะพี่โบนะ ปัญหาเรื่องน้ำนี่เยอะนะครับผมทำมาผม ฮะ เรื่องไหนฮะ อ๋อเนี่ยเหรอครับ อ๋อเนี่ยนะครับลอง ก็ใครตาดีนะครับช่วยเช็คให้หน่อยนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับอ๋อแปดตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ผมพี่แม็กวินเทจมองเห็นเป็นแปดนะ เนี่ย ไอตัวนี้เป็นเจ็ดแล้วป่ะ ช่วยช่วยกันดูนะครับผม เผื่อมีโชคมีดวงมาว่ากันไปอ่าแต่ตัวนี้เก้าแน่นอน นี่นะครับผม ก็นี่ครับลองดูครับผม ใครที่มีดวงมีอะไรก็จะ ได้กันไป ตาดีๆช่วยกันดูหน่อยนะครับผม อ้าวแต่ตัวนี้มัน คอควายมีวอแหวนด้วย โอ้ โอเคครับช่างเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ต้องไล่ไล่ไล่เช็คน้ำอยู่ครับ
เยี่ยมนะ เช็คน้ำอย่างเดียวนะ
ว่าน้ำมัน
ไม่วันนั้นน่ะไอ้โบ๊มันในนี่ไง เห็นเออเลขาบอกว่าไฟดับ
นี่นะ
มีวันหนึ่งเมียจ้ะใช่ไหม ก็เลขาก็บอกไฟดับแล้วก็
ก็มันมัน มันหลายวันแล้วนะมันหลายวันแล้ว
ไม่โบ๊โบ๊เข้าใจว่าระบบน้ำเนี่ย มันพอมันมีปัญหานิดเดียวละ ปุ๊บเนี่ย น้ำในท่อก็หมดแทงก็หมดเนี่ย มันกลายเป็นกว่ามันจะ กลับมาเข้าที่นี่ใช้เวลาเหมือนกันนะรู้นะ
สองสามวันก็น่าจะจบแล้วนะ
ก็สองสามวันจริงแต่คนบางคนมันก็
นี่มันอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยวก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม
แล้วโทร โดดเสร็จไล่เท่าไหร่เนี่ย
พวกโดมันน่าจะไล่ ข้ามไปฝั่งแดนแล้วมั้ง นะ เพราะว่าพื้นที่ของเราก็ติดชายแดนด้วย ไล่ไปไล่มาไล่ถึงฝั่งพม่าไปแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับเนี่ยฮะ ดูแวะเดี๋ยวพามาดูนี่ด้วยครับ ลงข้าวโพด สวยงามเลยนะครับเนี่ยฮะ ช่วงนี้ฝนจะทิ้งไปวันสองวันแล้วนะครับผมเนี่ยฮะ โอเคครับ กดไลค์กดติดตามให้พี่แม็กวินเทจด้วยนะครับผมก็ มือใหม่หัดทำ YouTube นะ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ ลองดูนะครับ คือลองทำมาหลายคลิปดูแล้ว ก็มีคนดูบ้างไม่ดูบ้างอย่างนี้ฮะก็ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่แม็กวินเทจด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พี่แม็กวินเทจนะครับผมโอเคครับผม ลากันด้วย สภาพแท้งนะครับผมนี่ฮะก็ นี่นะ อันนี้คือประปาหมู่บ้านนะครับของ หมู่สองนะครับผม น้ำใสแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรครับน้ำขาดไปนิดๆหน่อยๆโอเคครับสวัสดีครับผม